สวัสดีค่ะ วันนี้เจอคุณยายแล้วค่ะ คุณยายพามากินนี่ค่ะ ขนมจีน น้ำยาป่า กินกับนี่ค่ะ พริกสดจิ้มกะปิ แล้วก็มีผัก ชะอม โหระพาเอ้ย บ่แม่น นี่ค่ะ สะระแหน่ จิ้มพริกสด มาค่ะ ก็เป็นไก่ๆค่ะคุณยาย เออ ยับเข้ามาอีก โคเล่ก่อนค่ะ ก่อนจะกินอันดับแรก โคเล่ก่อน คิดอยากไหมคะ โอ้ย แซ่บ หอมผักชีลาว ในน้ำยาค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเอาเหนียวก่อนค่ะ กะปิ นี่ค่ะ กะปิวางไว้นี่ จะได้จิ้มง่ายๆ มาค่ะ น้ำยาบ่ได้เฮ็ดเองค่ะ ซื้อมา แซ่บค่ะ มาคิดอยากแล้วสิแซ่บโลด ชะอม ชะอมหน้าฝน โอ้ย มาไอ้ล่ะ ฝูงบินต่ำ จิ้มกะปิค่ะ ข้าวปุ้นใส่แบบนี้ คือว่าเขาเจ้าเฮ็ดน้ำยาผ่านอยู่ค่ะ เห็นใสๆแบบนี้แต่ว่านัวค่ะ แซ่บหลาย เบื่อแมงวันค่ะ หยอดผักกระสินอ่อน เอา เยอะบะขาด นี่ค่ะ แบบนี้ จับ อันนี้แก ยุงกัดค่ะ อืม ฮ้อน ถือกะปิค่ะ แซ่บหลาย เอาแล้วนะคะ คุณยายพามากินขนมจีน น้ำยาป่า น้ำยาไก่ค่ะ หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือผักนิดหน่อย ขนมหมด ขนมเส้นหมดก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ให้คุณยาย Nittaya12 คุณยายพาแซ่บ เป็นกำลังใจผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิป เวลาลูกหลานไปโรงเรียน แก้เหงาค่ะ ตามประสาผู้เฒ่าเลยค่ะ ที่บ่เก่งโซเชียล ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ